ใครที่อยากเรียน แพทย์เภสัชทันตะ และสัตวแพทย์ห้ามพลาดกับค่ายวิชาการเรียน กิน นอน ที่ติวเข้มที่สุดสำหรับน้องๆที่เตรียมสอบสายแพทย์โดยเฉพาะ ค่ายหยาดเพชรรุ่นที่ 8.1 ค่ายติวติดแพทย์แบบรับรองผล หากสอบไม่ติดทางค่ายยินดีคืนเงิน ค่ายนี้เป็นค่ายเดียวที่มีการสอบคัดเลือกเข้าติว เพื่อให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงสุด ติวเข้มทุกวิชาหลักพบการแฉ วิเคราะห์เจาะลึกข้อสอบที่ใช้ในการสอบแพทย์ทุกสนาม สอนสด โดยทีมคณาจารย์ที่เชี่ยวชาญการติวข้อสอบแพทย์โดยเฉพาะ และมีประสบการณ์มากกว่า 18 ปี พร้อมดีกรีระดับด็อกเตอร์ ค่ายนี้เป็นค่ายที่มีข้อสอบให้ทำมากมาย พร้อมดูแลต่อเนื่องไปตลอดจนสอบติด พร้อมมีทีมงานค่ายมืออาชีพ ดูแลให้คำแนะนำตลอด 24 ชั่วโมง การันตีด้วยผลงานรุ่นพี่สอบติดแพทย์เภสัชทันตะ สัตวแพทย์จากมหาลัยทั่วประเทศมาแล้วกว่า 7 รุ่น ไว้วางใจเชื่อถือได้แน่นอน เปิดค่าย 18 เมษายนนี้ที่โรงแรมพิมานการ์เด้นขอนแก่น จองที่นั่งด่วนวันนี้ Facebook TheActKhonkaen หรือ @LINE TheActKK จัดโดย The Act สถาบันที่นักเรียนสอบติดสายแพทย์มากที่สุดในภาคอีสาน พร้อมทีมคณาจารย์เก่งข้อสอบแม่น